ยุ่มย้ำยุ่มย้ำข้าวเดียว
หวกหวกหวกครับพี่น้องหวก เขาก็ตัดหางแล้วบ่
ท่านได้ตัด
โอ้ท่านได้ตัดครับ จักตัวนี้น่ะ
2 โลประมาณ1,000 โตนี่ละ
ปาด ซื้อมาเท่าใดนี่ครับ
ซื้อมา300
โอ้
เงิน
โลละ150บ่
โลละ150
เต็มหนองเลยพี่น้อง
บ่เกินอีกจัก
ย่อมยอมย่อมยอมอยู่
3-4 มื้อมันก็เป็นขาแล้วกัดหางแล้ว
โอ้ก็สิคือขวากนั่นเนาะ
ก็สิคือบ่อนั่น
ขวากนั่นเป็นโตแล้ว
บ่อนั่นเป็นโตแล้ว
อันนี้อายุมันหลายปานใดครับนี่
อายุ
นี่ครับพี่น้อง
อีหยังอายุหวก
อายุหวก
ประมาณ2 อาทิตย์มันก็กัดหาง
โอ้ แล้วว่าที่นี่ดนปานใดครับจังสิได้กินกบ
กัด จากกบหน่อยก็กิน ได้เลยเวลามันกัดหาง
นี่ครับพี่น้อง
กระดูกมันพลอยดีกินกบหน่อย
ประมาณ 1,000 ตัวนะครับ นี่คือผักตบบ่ครับ
ผักตบ แต่ว่า
นี่ครับผักตบซะว่า โอ้เต็มเลยพี่น้องอันนี้เขาก็ให้อาหารนะครับเป็นอาหาร
บ่อนี่ปล่อยผักเป๋นี่ มันพุ่นผัก ตบ
กบนะครับ
อันนั้นลูกอ๊อด
ขนาดบ่อ3 เมตรคูณ 1.5 เมตร คือกันกับบ่อนั้นครับผม บ่อละ500นะครับ นี่ครับพี่น้อง หลายแห้งครับ
ยัง แตกสวดสวด
1,000 บาท เอ้ยบ่แม่น1,000 บาท300 บาท 1,000 โตนะครับ
ประมาณ
โดยประมาณ
ก็สิหลายกว่านั้น
เพื่ออาจจะหลายกว่านั้นก็ได้นะครับ โอ้ ตัวเงี้ยนี่หัวตัวปัวเตเปอยู่อีกจัง2 มือก็ได้ กลายเป็นโตครับ นี่ครับช่วงนี้ให้อาหารครับมือละเทียครับ เดี๋ยวอีกประมาณจักเดือนหนึ่งเขาก็สิได้จับขายแล้ว
บ่ได้มันสิท้องแตกเพิ่นว่า
นี่ครับ นี่ครับลูกอ๊อดครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับฟังนี่หลาย นี่ครับเป็นโตเลย
นี่รุ่นละว่าหญ้าบายแล้วอยู่
ลูกอ๊อดครับลูกอ๊อด นี่แหละครับก่อนสีมาเป็นกบนะครับวัฏจักรนะครับก่อนเฮาสิได้กินนะครับ เป็นจังซี่มาก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ หลายแห้งนะครับ
เห็นตัวหวกอยู่
ตอนนี้ก็กำลัง
ว่าขี้โกงขี้โกง
กินอาหารนะครับอย่างอร่อยอร่อยนะครับ นี่ เห็นไหมครับพี่น้อง จับน้ำผักตบนะครับ ตัวเกียบซ้ำโปมือครับพี่น้อง หัวเหลี่ยมมองๆอยู่ ให้อาหารครับให้อาหาร ลูกอ๊อดนะครับหรือว่าหวกนะครับภาษาอีสานนะครับ เอาละครับพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ